สวัสดีค่ะ พบกับช่องของย่าต้อยพิมพันธ์วงศ์สนิทนะคะ วันนี้พบกับย่าต้อยแบบใหม่ คือย่าต้อยจะมาเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับตัวของย่าต้อยเอง เกี่ยวกับบ้านหลังใหญ่ของย่าต้อยนะคะ ย่าต้อยเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ใหญ่แห่งหนึ่ง อยู่จนมาเกษียณ ย่าต้อยเกษียณมาสองปีแล้วนะคะ บ้านหลังใหญ่ของย่าต้อยคือบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วค่ะ ที โอ ที จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองสี่เก้าเจ็ด ในนามขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยค่ะองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยก็อยู่มาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราแปลงสภาพมาเป็นบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนและบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนก็อยู่มาจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้ บริษัท เรายุบเลิก ควบรวม กับบริษัท กสท การสื่อสารแห่งประเทศไทย ในนามของชื่อ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด คือวันนี้ เป็นต้นไป ย่าต้อยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บริษัทหรือบ้านหรือองค์กรหรือบ้านหลังใหญ่ของย่าต้อย อยู่มาจน เกษียณ หลังจากเราเกษียณแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่ ก็รู้สึกใจหายแล้วก็เสียดายชื่อเก่าเหมือนกัน แต่การควบรวมการมารวมจากสองเป็นหนึ่ง หวังอย่างยิ่งว่า องค์กรใหม่จะต้องเจริญรุ่งเรือง มั่นคง เติบโตไปเรื่อยๆ จะเป็นบ้านหลังใหญ่ หลังใหม่ เป็นที่อยู่ที่อาศัยของลูกๆหลานๆ ไปอีกชั่วกาลนาน องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มาในอนาคตใน อดีตนะคะ ในอนาคตก็จะต้องยิ่งใหญ่เหมือนกันย่าต้อยหวังอย่างนั้น บ้านหลังใหญ่หลังนี้ ถ้าไม่มีบ้านหลังนี้ บ้านที่ย่าต้อยอยู่ปัจจุบันก็คงไม่มี รถ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ย่าต้อยมีณวันนี้ ก็คงมีหรือเกิดขึ้นไม่ได้ แม้แต่การศึกษาของลูกของหลานและของตัวเอง สามารถส่งตัวเองเรียน จบปริญญาโทก็เพราะองค์กรแห่งนี้ ต้องขอบคุณองค์กรหรือบ้านใหญ่หลังนี้มากๆ ที่ให้ชีวิตของย่าต้อยจนเกษียณอายุราชการ ย่าต้อยรักและผูกพันองค์กรนี้มาก บ้านหลังนี้มาก และคิดว่าจะผูกพันไปจนตราบชั่วชีวิตจะหาไม่ ยังไงก็เป็นบ้านหลังใหญ่ ที่เคยอยู่อาศัย เคยให้อยู่ให้กิน เคยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความรักให้ความอบอุ่น ในนามของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน เราบริการเกี่ยวกับด้านการสื่อสาร การใช้โทรศัพท์ การใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ และเรายังมี สินค้าหลายๆอย่าง ย่าต้อยฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยสนับสนุนบ้านหลังใหญ่ของย่าต้อยด้วย เราเป็นของรัฐบาลค่ะ ยังไงก็เป็นของชาตินะคะ หลังจากนี้ย่าต้อยก็คงจะทำช็อต อีกสักเรื่องหนึ่งก็คงจะรวบรวมเกี่ยวกับรูปภาพต่างๆตั้งแต่ย่าต้อยเข้ามาในองค์การโทรศัพท์หรือ ที โอ ที จำกัดมหาชน จนถึงย่าต้อยเกษียณราชการ เรื่องสั้นๆ สำหรับคลิปนี้ ย่าต้อยไม่มีอะไรมากนอกจาก มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆฟังว่าย่าต้อยเติบโตมาจากไหน ย่าต้อยฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยและฝากองค์กรหรือบ้านใหญ่ของย่าต้อยด้วยนะคะฝากสนับสนุน พิจารณาสินค้าต่างๆของบริษัทนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ย่าต้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ